สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเช้านี้เป็นเช้า วันเสาร์ที่ 1 มีนาคมพุทธศักราช 2568 ครับ เรามาอยู่ที่จุดตัดอโศกนะ นี่เลยครับ ตรงด้านนู้นจะเป็น ที่รถอโศกนะครับฝั่งขาออก แล้วก็ซุ้มกั้นถนนนะครับ แล้วมันจะเป็นสกายวอล์กนะไปแอร์พอร์ตเรลลิงก์สถานีมักกะสันนะ มาอย่างไวเลยครับสาย 206 รถเขต 3 นะ 206 จาก บางเขนไปศรีเอี่ยมเมกาบางนานะครับ แล้วก็จะเลี้ยวขวา เข้าถนนเพชรบุรีนะครับ ด้านบนนู้นเป็น Airport Rail Link สถานีมักกะสันนะครับที่จะเดินทางไปยังพญาไทและท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิได้นะครับ มีรถยนต์รานะครับขอข้ามนะ ตอกนะรถตอก206 นะครับ สาย 206 มาอีกแล้วนะครับ ติดติดกันเลยนะ และตามมาด้วยเดอะแบกนะครับ136เส้นทางหมอชิดกรุงเทพอภิวัฒน์ รัชดาภิเษกคลองเตยนะครับ นี่นะ รถนี้ สายนี้นะครับรถน้อยนะมีเพียงแค่16คันเท่านั้นเอง แต่ว่าเป็นเส้นทางที่ฝ่าดงรถติดและ ไฟแดงนะครับหลายแยกเลยนะ มิตซูบิชินะครับเป็นรถ ยี่ห้อโปรดนะ นั่งสบายนะครับ ตอนนี้เราข้ามกันมาที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นฝั่งอโศกขาเข้านะ จะเข้ากรุงเทพหัวลำโพง ก็ด้านนี้เลยนะครับ นี่นะ เราข้ามจากด้านนู้นมานะ136นะครับ อันนี้เที่ยวไปนะ ข้ามไปแล้ว ด้านฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นรถไฟฟ้า Airport Rail Link นะครับ ที่จะเดิน จากสกายวอล์กนี่นะครับ เดินมาด้านนี้นะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะ ก็ Airport Link ด้านนี้นะครับ และตัดมาฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นรถไฟฟ้า สายสีน้ำเงิน MRT นะครับ รถไฟฟ้า MRT จะด้านฝั่งนี้นะครับ เวลา 9:51 น.นะครับ เสียงสัญญาณ ดังนะครับ แล้วก็กำลังนำคานกั้นลง ลงแล้วหนึ่งฝั่งครับ อีกฝั่งรอนะ เพราะรถติดอยู่นะครับ มาเก่งถอยให้นะ แต่ว่าเก่งคันนี้นะ ไม่รอนะครับ ไม่รอ ว่าคันซ้ายสุดนี่ถอยให้นะ ยอดเลยครับ เดี๋ยวรถก็จะมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นปกติของกรุงเทพนะครับ โอ้โห ฝ่ากันมันเลยนะ ขบวนรถธรรมดาที่278จากกบินครับกบินบุรี โอ้โห ยังฝ่ากันอยู่ โอ้โห อ้าว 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 โอ้โห ใคร โอ้โห สุดยอดเลยครับ ทำแบบนี้ โอ้โห ถึงอโศกครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบทางสถานีมักกะสันได้ให้สัญญาณปล่อยขบวนรถธรรมดาที่ 278 ไปทางสถานีกรุงเทพออกจากสถานีมักกะสันเมื่อออกจากสถานีมักกะสันแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถพญาไทตลอดไปทางสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
วันนี้เราเดินทางด้วยขบวน 278 นะครับ จากที่ราชโศกนะไป กรุงเทพหัวลำโพงนะ เมื่อกี้นายสถานีในมองเลยนะ <laughs> ออกจากสถานีมักกะสันแล้วครับ นี่กระจกนะ โดนนะครับโดน เส้นทางไฟที่เห็นนะครับที่กำลังตีคู่เข้ามาเนี่ย นั่นคือรถไฟเส้นทางรถไฟสายแม่น้ำนะครับ ไปท่าเรือคลองเตย โรงกลั่นน้ำมันบางจากได้นะครับ ถึงพญาไทครับ ลงที่นี่เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียว ที่สถานีพญาไทครับ คนจะลงที่นี่กันเยอะนะนี่ครับมี ร้านอาหารตามสั่งด้วยนะ ออกจากที่รถอุรุพงศ์ครับเข้าสู่โค้ง ยมราชนะช่วงโค้งนี้อย่าหายื่นแขนมือศีรษะออกจากตัวรถนะครับ เพราะว่านี่นะจะเป็นชุมชนแออัดริมทางรถไฟเลยนะครับ หลุดจากโค้งแล้วครับตอนนี้เข้าสู่ ที่รถยมราชนะครับ กระจกนี่โอ้โห อ้าวเจอเพื่อนร่วมทางครับขบวนรถ ธรรมดาที่208 208จากนครสวรรค์ เข้ามาคู่กันเลยนะครับ เราก็เคลื่อนแล้วนะ โค้งกรุงเทพนะครับ ตามถึงท้ายแล้วนะครับ จอดทั้งคู่เลยครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสะพานกษัตริย์ศึกนะยศเสนะครับที่ในอนาคตจะมีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้ม ส่วนต่อขยายครับจากสถานีสนามกีฬาแห่งชาติ ต่อมาที่นี่นะ เคลื่อนแล้วเคลื่อนกันทั้งคู่เลย 367ก็กำลังออกนะโอ้โหรถเยอะจริงๆ เราจะเข้าในชานชาลาที่6นะครับ ลายพร้อยเลยนะ มาที่กรุงเทพหัวลำโพงกันแล้วนะครับ นี่ก็คิหะ 183 กับรถ JR นะครับ มันจะลากสับเปลี่ยนนะไปดูรถสับเปลี่ยนกันนะครับ ลายนี่พร้อยเลยนะ ระหว่างนี้นะครับรถก็จอดรอให้ อัลสตอมวิ่งกลับโรงนะครับ ลายพร้อยเลยนะบยส 1210ครับคันนี้ส่วนอีกคันเนี่ยบยส 1176ศิลปะ นะ ก็สวยนะ แต่ว่า ผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยนะครับ ไม่ควรที่จะทำ กับ รถไฟแบบนี้เลยนะครับ ถ้าอยู่กันที่ street art อะไรพวกเนี้ยเนี่ยก็สวยนะครับ แต่ว่า นี่รถไฟนะ โดนพ่นที่กบินนะครับ เพราะว่าขบวน 277 เมื่อถึงกบินแล้วก็จะค้างคืนเราทำเป็นขบวน 278 ขบวนนี้นะต้องจอดค้างคืน แล้วก็น่าจะโดนตอนกลางคืนเนี่ยแหละครับ ลายเนี่ยโหสุดๆเนี่ยครับ สรรหาทำมากเลยนะ
โปรดทราบท่านที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่ 6 มากเกินไประมัดระวังอันตรายจากขบวนรถ อีกสักครู่ขบวนรถธรรมดาที่ 277 กรุงเทพปลายทางกบินทร์บุรี เที่ยวกำหนดเวลา 15:25 น.จะถอยขบวนลงเทียบในชานชาลาที่ 6 ขอบคุณครับ
ตอนนี้ลงเทียบเสร็จแล้วก็เสร็จภารกิจครับ GK 4017 รู้จักสับเปลี่ยนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ